เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดครับ คำนี้บ่เกินจริงครับพี่น้องครับ เอา สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับอั๋นรถไถซิ่งอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้มาดู L4708 ตัวเก่าตัวแรงโดยอาจารย์โกยคนเดิมนะครับ มื้อนี้มาปรับที่ครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังแรกเริ่มเดิมทีมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ พี่น้องเบิ่งตามที่ผมซี้เด้อครับ โซนที่รถกำลังไล่ไปเนี่ย เนี่ยมาเนี่ย มันสูงนะครับ แล้วก็ตรงที่รถดันไปนั่น หน้ารถไปนั่นนะ มันต่ำ มันต่ำนะครับ แล้วทำไมถึงได้มาดัน เพราะว่าพี่น้องเห็นฮอยไถป่ะครับ ไถเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทำไมถึงได้มาไล่มาดันใหม่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แรกเริ่มเดิมทีเพิ่นขายลูกรังครับ นี่ พื้นที่เนี้ย สี่งาน ห้าหกงานนี่ครับ มันมีลูกรังครับพี่น้อง มันมีลูกรังแล้วก็เพิ่นให้แมคโครเขามาขุดครับ ขุดลงไปเขาเจ้าขุดเอาลูกรัง ทีนี้เขาก็เอาดินมาปิดหลุมแทนนะครับ ทีนี้รถไถที่มากับแมคโครนะครับ วันนั้นเห็นว่าคนขับรถไถประจำไม่มาครับ คนขับรถดำซัดแทนครับ กลายเป็นว่าจากนาสูงๆตรงโซนนั้นน่ะมาสูงโซนนี้แทนนะครับ สุดท้ายเจ้าของนาครับ ได้จ้างรถไถมาไล่ใหม่นะครับ สรุปแล้วการขายลูกรังเทื่อนี้ของเราบ่ฮู้ว่ามันขาดทุนหรือมันได้กำไรนะครับ <laughs> อ่ะ อยู่กับ L4708 นะครับ นั่นคือที่มาที่ไปนะครับ ที่ได้มาจ้างรถมาไล่ใหม่นะครับ ขึ้นกันแท้เรียบร้อยครับ อาจารย์โกยนี่ ผมโม้ไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าฝีมือดีนะครับ ดูนี่ ขึ้นคันนา จริงๆมันเดิมทีมันก็ขึ้นสวยอยู่นะครับ แต่ว่าเจ้าของนาเอาบักจกนะครับ ไล่นะครับ นี่สภาพดินทรายแบบนี้ครับ รถ C7 สามารถไล่ดินเกียร์ 2 ไฮได้เลยนะครับ หรือเกียร์ 2 กระต่ายนะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นดินหนัก ผมจะแนะนำที่เกียร์ 1 นะครับ 1 ไฮนะครับ 1 ไฮมันก็แรงนะครับ แต่ว่า L50 นั่น รอบมันสิจัดกว่านี้ครับ ถ้าเป็นพวก L50 ถ้าไล่เกียร์ 2 ถามว่ามันดันได้ไหม ดันได้ครับ แต่ว่าคอนโทรลผานมันก็จะต้องเชี่ยวชาญตามนะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยก็น่าจะลำบากนะครับ อ่ะ นี่เห็นไหมครับ ทางนั้นมันต่ำนะครับ ทางนั้นมันต่ำแล้วก็ทางนี้มันค่อนข้างจะ มันสูงนะครับ นี่ เห็นไหมครับ แล้วมันก็ต่ำแบบเป็นแอ่งกระทะนะครับ เป็นแอ่งกระทะ ก็ไล่ลงไปใหม่นะครับ นี่คือเกียร์ 2 ไฮครับ 2 ไฮครับพี่น้อง 2 ไฮของ LC7 นะครับ ไปได้เรื่อยๆครับ ไปได้เรื่อยๆ ถามว่ามันหนักไหม มันหนักครับ แต่มันไปได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งของเวทถ่วงล้อนะครับ ถ้าเวทถ่วงล้อตรงนี้ไม่มีนะครับ มันก็สิฟรีแลดๆอยู่จักหน่อยนะครับ เพราะว่ารถรอบมันเร็ว มันก็สิตะกุยนะครับ อ่ะ สังเกตผานหน้าเขานะครับ ว่า ค่อนข้างเหียนนะครับเนื่องจากว่า อัน ด้านหลายนะครับ นี่คือโน่หนึ่งตำบลเขียวครับ <laughs> นี่นะครับก็ไล่ลงนะครับไล่ลงเป็นหนาเป็นหนาไปนะครับ ดินแบบนี้สับสองไฮได้เลยนะครับเพราะว่ามันบ่หนักนะครับถ้าเป็นดินหนักเขาก็ จังคอยลงเกียร์หนึ่งนะครับจังคอยลงเกียร์หนึ่งนะครับ ว่า มันออกแบบมาเพื่อที่เฮ็ดงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อันเกียร์สองไฮนี่ใครแม่นเขาเหยียบแห้งมันก็ไปไวครับพอมันไปไวปุ๊บ เราก็จะ control ผานไม่ทันนะครับ control ผานบ่ทันเกิดยังขึ้นครับเป็นคลื่นครับ จึกจึกจักจักจึกจึกจักจักนะครับ เอาเดี๋ยวพามาเบิ่งไล่ดินแบบใกล้ชิดครับคลิปแรกของสองที่มาเบิ่งรถไล่ดินนะครับ นี่ในกรณีแบบนี้ ถ้าแม่น เราพยายามกดเอาดินล้อหน้ามันลอยมันก็สิบ่มีแห้งสุดนะครับพยายามให้ล้อหน้ามันยืนพื้นได้นำนะครับพยายามให้ล้อหน้ามันยืนพื้นได้นำนะครับ สำหรับมือใหม่ที่ กำลังหัดดันนะครับ ว่ารถดันคือบ่มีแห้งคือฟรีนะครับพยายามจะกดลงให้ล้อหน้ามันลอยนะครับพยายามอย่าให้ล้อหน้าลอยล้อหน้าเพิ่นว่าล้อหน้าเอ้ยเว้าไทยตกลาวแล้วนี่ และนี่คือเทคนิคครับ คือถ้าหม่องใดเขาเอาดินยากมันแกนดันยาก ลงผานครับ บ่ต้องไปยันมันลมมันลูบได้เก็บได้นะครับ ลงผานมันจะง่ายนะครับ ไม่เปลืองแรงรถนะครับไถนวลๆไถนวลๆนะ <laughs> ไถให้มันนวลๆนะครับเห็นไหมครับ เขาฟึบเขาก็จะถอยไปเก็บดินมานะครับพอมาถึงหม่องเขาลงผานไว้นี่ มันก็จะ control ดินง่ายนะครับ เครื่องก็สิหลวมๆเนี่ยตามอายุการใช้งานแหละครับ แต่ควันยังดำดีครับ ไม่แน่ใจว่าคันนี้ใส่กาวนาซิ่งหรือเปล่า น่าจะใส่อยู่นะครับ มันยังเป็นแอ่งกระทะครับ มันต้องไล่อีกประมาณ หนาสองหนาพุ่นละนะครับนี่ โซนทางนี้มันก็สูงอยู่แต่ว่า ทางพุ่นมันก็ยังเป็นแอ่งกระทะครับพี่น้องครับเบิ่งในกล่องอาจจะบ่เห็นนะครับแต่โซนที่ดินไล่ไปนี่แหละนะครับ อารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการ เกรดหน้านะครับ หรือการไล่ดินบ่มีหยังครับตรรกะยังไงคือเอาหม่องสูงลงหม่องต่ำให้มันเสมอแค่นั้นเลยนะครับ แต่ว่าเทคนิคการดันการเอาดินออกจากมุมเอาดินออกจากขอบ มันก็ขึ้นอยู่นำแล้วแต่คนนะครับขึ้นอยู่นำแล้วแต่คนนะครับ ง่ายๆคือไถก่อนนะครับไถให้มันนวลแล้วก็ดันมันก็จะดันง่ายนะครับก็จะดันง่ายนะครับ สภาพดินก็แห้งประมาณนี้กำลังดีครับสิไงแน่นิดๆหน่อยๆนะครับ แห้งวันนี้อันนี้กำลังดีนะครับ มีถอนตอด้วยเหมือนกันนะครับ เพราะมันอุ้มดินมาหลายนะครับ ก็ต้องถอนตอแน่นะครับ ถ้าแม่นบ่ถอนตอก็อัดแฮงมาเลย มันก็สิฟรีแล่ดๆๆๆๆมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรถที่แต่งนะครับ หรือว่าเทคนิคแต่ละคนนำคือกันนะครับ ไม่มีอะไรที่ตายตัวนะครับ เพราะว่าเป็นหยังผมจึงว่าจั่งซั้น ต้องถามว่าเฮาฮู้จักรถเฮาดีปานใดนะครับ อันนี้เขาถอยเกียร์ 3 นะครับเนี่ย ถอย 3 ไฮครับ การถอยรถเร็วๆนะครับ การถอยรถเร็วๆ มีข้อควรระวังก็คือพื้นที่ที่เราจะถอยไปน่ะ มันเรียบบ่ครับ ถ้าพื้นที่ที่ถอยไปบ่เรียบ ผมบ่แนะนำให้เฮ็ดเด้อครับ เพราะว่ามันสิหยอกฝาหลัง แล้วก็มันสิเฮ็ดให้เสื่อฝาไฮแตกได้นะครับ เนี่ย เสื่อโซนอุปกรณ์ยกอุปกรณ์หลังนี่แตกได้นะครับ อันตรายนะครับ ระวังดีๆ บ่แม่นว่าเห็นเขาถอยเร็วๆ สิเฮ็ดคือเขานะครับ เฮาต้องเบิ่งว่าพื้นที่ที่เฮาสิถอยไปน่ะ มันเร็วมันช้าขนาดใดนะครับ มันเป็นหลุมบ่ อุ้ย มันเร็วมันช้าเพิ่นว่า นี่เห็นไหมครับ เขาถอยเกียร์ 3 ไฮนะครับ แทบจะไม่ได้แตะคันเร่ง แต่มันเร็วครับ วันนี้ ถ้าแม่นเฮาถอยเร็วแล้วเฮาบ่ได้เบิ่งหลุมทางหลังนี่ มันพอกตึงตึงตึง อุปกรณ์มันหนัก มันอาจจะแตก เสื่อมันแตกได้นะครับ เสียหายนะครับ ซ่อมหลายหมื่นนะครับ นี่คือเกียร์ 2 ไฮครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเขาสิบ่พยายามให้ล้อหน้ามันลอยนะครับ พยายามให้ล้อหน้ามันชิดพื้นไว้เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าทางใด ปริมาณดินที่อยู่ผานหน้าน่ะมันกดให้เฮาลงต่ำอยู่แล้วนะครับ บ่ต้องห่วงมันสิบ่ได้ดินครับ มันจะได้ในปริมาณที่พอดีของมันนะครับ นะครับ กะสาระเต็มๆครับคลิปนี้ สาระเต็มๆนะครับ เทคนิคมันบ่ได้มีหยังครับ ก็คือหม่องสูงลงหม่องต่ำนะครับ วิธีการรักษาเลี่ยงรอบรถนะครับ เบิ่งสภาพดินว่าเฮาต้องใส่เกียร์ใดนะครับ ถ้าแบบนี้ซัด 2 ไฮได้เลยครับ 50 47 ได้เลยนะครับ มันเป็นดินทรายผงอูนะครับ ถ้ามันเป็นดินเปียกกว่านี้ก็ลงเกียร์ 1 ไฮนะครับ เฮาสิใส่อยู่สองเกียร์นี่แหละนะครับ แต่ว่าเกียร์ถอยกับไผขยันเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็น 2 หรือว่าก็ถ้าพื้นมันเรียบๆแบบนี้ ก็ซัด 3 ได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา ดินหนุ่มๆนี่เฮาสามารถซัดเกียร์ 3 ได้เลยนะครับ แต่ว่านี่ขอควรระวังครับ เวลามันหยอกนี่ เฮาต้องฮู้จังหวะรถนะครับ บ่แม่นว่าปล่อยมันหยอกตึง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 นี่เจ็บนะครับ แบบนี้บ่แม่นคนเจ็บเด้ครับ รถมันจะเกมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับพี่น้อง เฮาต้องเบิ่งว่าเฮาฮู้จักรถเฮาดีปานใดนะครับ เข้าใจในรถเราดีขนาดไหนนะครับ บ่ว่าสิเป็นรถจักแฮงครับ รถน้อย รถใหญ่ รถ L รถ M นะครับ ถ้าเรารู้จักรถ ประสิทธิภาพรถเฮาดี เฮาเฮ็ดได้เบิดทุกงานครับ เฮาบ่จำเป็นต้องบอกว่า เออ รถเล็กมันมีขีดจำกัดนู่นนี่นั่นนะครับ ยกเว้นอุปกรณ์บางอย่างที่มันต้องใช้รถใหญ่อีหลีนะครับ ผมฝากไว้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สายตานี่ก็ต้องดีในระดับหนึ่งนะครับ สายตาต้องดีในระดับหนึ่งครับ อ่ะ คลิปนี้กะสาระพอสมมาพาควรครับ สำหรับการไล่ดินด้านหน้านะครับ นี่มันยังต่ำอยู่นะครับพี่น้อง จากหม่องสูงลงหม่องต่ำนะครับ คันมันไกลหลาย เฮาก็พักดินเป็นสองระยะนะครับ ไปดันสองหน้าไปนะครับ ถ้าแม่นมันใกล้แบบนี้ประมาณ 50 เมตรนี่ เป็นรถ 47 50 นี่ไล่เก็บได้เลยครับ แต่ถ้าเป็น 45 นี่สิถอยช้านะครับ เพราะว่าถอยเกียร์สี่โลเนาะครับเนาะ แต่ว่าก็เฮ็ดได้คือกันนะครับ หลักการเดียวกันนี่แหละนะครับ อ่ะ คลิปนี้พอสมมาพาควรครับพี่น้อง ค่ำแล้วครับ สงสัยประการใดหรือคิดเห็นต่างจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ มีข้อนำเสนอหรือว่าติชมจังใดก็ได้ครับ ผมรับฟังทุกความเห็น คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปนี้เอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ ลาไปแล้วครับ อั๋นรถไถซิ่ง สวัสดีครับ